สบายดีพี่น้อง
ในเวลาจวดจวดบัดนะ
บายดี
บ่ได้ทักทายกันแต่โดนเนาะซ่องนี่เนาะ สบายดีกินสมเด้อพี่น้องเด้อ
ที่สมที่สม
สมมะม่วง
สมมังม่วงกระเซน
มันห่อนต้องกินสม
สมมังม่วงกระเซนไปโรงเรียนจุหน่อยบ่อยาก หอมมาผักจุหน่อยหลักกิน
มันห่อนพี่น้อง
มันสิเบิดอยู่บ่นี่นะ
คนมึนมาดัง
หลายปันนี่นะ
เบิด
บ่พอเนาะไปเลย
หอมบัวเอาบัวมาซอยลงมาเหลือแซ่บที่บัด
มีของบัวมันก็บอกเขากันเลย มีตังอยู่กับ
ยังอยากได้จักจันเอออยากได้ตังค์อยู่เด้
จังเลยกูจะลืม
เพราะว่ากูไปอะนะ
หลายวะ
เมียติดเอากลางคืน
กินหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เป็นตาแสบอีหลี
เขาเห็นเขามาอีกแล้วเนาะ
โทรศัพท์กับวูบวาบวูบวาบไปตามอากาศพี่น้องบัตรแจ้งบัตรข่าวจะอีหยังเนาะ
มือยุบบาทเดียวเนี่ย
ยังจะปัดนะบ่
ดัง แนมหนา
เฮ็ดเองเฮาเฮ็ดเอง
ว้ายบ่
ใส่มือกินหรือเป็นอะไรพี่น้อง
เอาโลด
เจ้าขาด
เอาโลดนะ ใส่มือ
น้ำเย็น
นี่ก็คือมือคือกันมือลิง
ฮะ
อยู่ใน
กดมาให้อ้าย
กดใส่ลูกหน้ามันได้เลย จะเอาเข้า
แดดแห้งพี่น้องผู้อ้ายคอยเหือเต็มหนา
ร้อยเสื่องไก่กูอีกแล้ว
เลือดมงมง
เอามาต้มนะครับแมลง
เอาไปอยู่แล้ว
มาต้มกัน
หักก็ได้พันไก่ตีเฮ้ย
ไอ้กล้าขา
มันผสมพันธุ์กันกัน
เดี๋ยวนาโหเนี่ยกูยังบอกกล้าขาไก่โตเลย
ทอดหมอกเลย
เดือกวานเกินเนาะ
น้ำลายเต้นใส่พี่น้องโอ้ยไปตุกินน้ำลายกูบันเอาเลย
ตัวโต๊ะไปลงย่อยสายตาเลยแล้ว
เจี๊ยกเหรอจำเนียงจักจัน
สำยังจักจัน
เหนียวจักจันพี่น้องเลยง่อยไปตีจักจันเหนียวมันจิ๊ก
อีหยังแป๊บเดียวเบิดแหละ
มาเด้อกูถ่ายนะเบิดปลาเลย
เบิดเลยได้นะ
แซ่บเด้
เบิดปลาคนถ่ายแล้วโอ้ยอากอย10หน่วยน่ะนะนะ
มาพี่น้องมา
บ่ได้เอาเบิร์ดเอาหาหกหน่อย
เข้าสุดท้ายเลย
เอาแดงกว่าอย่างอันบ่เบิร์ดแล้วเอาสำนัก
นานบัดกินละมัง ม่วนบาน
คำสุดท้ายเต็มปาก
บ่แซ่บ มันแซ่บโพดบัดนี้ตะกี้ว่าอย่ามันบ่เบิด
สดน้ำมันน้ำ
สมศรีคือยาไวแท้สมศรี
ฮะ
มันเบิดมันเบิด
เบิดแล้ว
เออที่จริงบ่ถอยดอก
เล็ม เล็มเล็ม
กินแล้วนะ ผู้ไทยบ่มักสมมันได้ดอก
ลูกไว้นะ พ่อมาแล้ว
ว่าเอาขากะลิผู้ไทยบ่มักสม
เด้พอกันเลยนะนี่นะ
นั่งอยู่หมกนะพอมัน
สาวแพงบ่มักกินสมเด้อพี่น้อง
มึงก็ได้เป็นพอมัน เอาอยู่บ่แต่ว่า ไอ้ดอกบุษาบุษามองงามได้
ถามแต่ว่าแล้วบ่ว่าแต่ว่าสิเอาบ่ จะสิไปเอาทำได้ลูกระบาด
ต่างคน
บ่หยอกกันซื่อ
พี่น้อง
ละร้อยลายไก่นี่มันกินกล่องโฟม
บุษามองงามได้บุษามันนะมาเต็มมา
เด้สิเลย
มาจากกูเฮ้ย
สาวบันไดสู้บัดนี้
เสียงโดน
เออเก่งโดน
กันมาบ่
เจ้าเห็นแล้วเห็นเลยที่วะ
ผู้สาวเฮือนหินเด้เป็นอย่างมากอุ้ยสเปคข่อยอีหลีเจ้านะว่าซั่น
เอา
ห่วยคันข่อยสเปคเจ้าเจ้าสิบ่เลี้ยงลูกซอยข่อยบ่สองคนผมว่าซั่น
มึงนะว่า
อืม
หรือเขาว่า
เอาแล้วบาดนี้มาปากบ่
กูมาพ่ออีเรสอินเสือขาวมือที่สอง
โอ้ตัวเองบ่มีลูกก็ว่าตัวเองมีลูกเบิ่งดูซะพอมันจังบ่ได้เมียจักเทื่อ
บ่ผู้สาวนั่นเว้านั่น
อืม
เขาว่าโอ้เจ้าน่ะสเปคข่อยเลยว่ะ
น้องสาวกินม่วง
คันข่อยสเปคเจ้าเจ้าสิมีเลี้ยงเมื่อเลี้ยงลูกซอยข่อยบ่ลูกสองคนผู้ว่าซั่นอยู่เฮือนน่ะ
เอียก็
ลูกสองก็เอาติของคันว่าสเปคเนาะปะว่า
ลูกก็ได้ก็เอาแล้วคันสเปก
อืม
มาอย่างเหรอ ฮ้อนอีลิง
ธรรมดา
ป้าสมศรีธรรมดาสองมื้อนี่ฮ้อนจนสิเอื้อยสิซอก
มือนั่นห่อนเลยนะ เออมือแจกนะ <laughs> จนสิตีนเนาะลงไปเอารถนะจนสิระเบิด ไม่วุ่นวุ่นวุ่นคือว่ามาจากโดนนะคือว่าธรรมดามือเย็นสบายจับ
จงว่าให้สุดท้ายเด้อ
เย็นสบายเฉยมื้อนี้มึงอ่ะ
บูบะบูบะ
บ่จงเบิดได้
มันฮ้อน
ดุบาทเดียวนี่เนาะ
ไสคือบ่เบิดจักเทื่อบัด
เอาจงมาให้
มันอยากอิ่มแล้วบาดนี้
สิจงว่ายังกินแล้ว
นี่
กูวิ่งทุกอันบ่อิ่มเห็นบ่ ทำให้มันแหละ
มันอยากดังนะเฮ็ด บ่คือหมู่ดัง
อันเราก็บ่คือ
ไอ้บัวลายแบบเดียวเนาะคนติดตามเป็นล้าน
หัวเห็ดโต๊ะเงินดูกับ มันจะแตกหรือว่า
มือตา มือตาเลยมือไอ้พี่ไอ้พวกแดงที่ลงทุนเจ็บเจ็บตา
บอหรือว่า
ครับเราบ่เคย
นั่นหนึ่งอะไรเป็นแรงเนาะ
อ้าวเข้าตาไปแล้ว
บ่ลงทุนน้ำไผได้ ยาก
เยี่ยมน้ำยาล้างตาไปจากสองขวด
เบิดอยู่
เบ่ยก็กินอีกถ้วยหนึ่งบ่นั่น
อืม
เราอิ่มแล้ว
บ่ได้พ้อกันดนพี่น้องเขามา
เรา
เอาอะไรได้สนะ
ติดตามเขามาแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อสองนี่เด้อ
ได้ก็บรรณาจารย์นะ
บ่มีเวลา
ฮะ เราไปใส่เลย
ไป
ครูบรรณาจารย์นะ บรรณาจารย์
กูได้เป็นอาจารย์
คนเรียนนะ โอ้ทีละบุญเลย เราไปใส่
อืม
ไปซื้อเหล็ก
สมอม
ไปซื้อเหล็กไปเฮ็ดงาน
มะม่วงยังในนามันคืองาม
ถามว่าผู้บ้านอาจารย์ผู้บ้านอาจารย์
เนาะ
จักผู้ใด
จักแม่นไผบ้านอาจารย์
บักแดงปลูกม่วงแดงปลูก
สิว่าว่าพี่อ้ายไปไสก็บ่
เจ้าบ่ปลูก
ยับยางอยู่แดงเลย
เฮาสิแหวอยู่เฮา
ดกอะไรอะ
เจ้าแนม
เนาะครับ
คนมอยดกคนมอยดก
เออดกดกงามได้ดกแบบบนเป็นแสงแบบแสงยาวๆ
มักม่วงของเอื้อยนะ มักม่วงเอื้อยหรือมักม่วงหั่นไอแดง
ม่วงเจ้าแล้วมันสุกเขาจะเอาไปปลูก
อยู่ในสวนนะ ปลาไว้มันสุกแซ่บได้ยามมันสุก
ปลาแบบมันสุก
สองต้นบ่ได้กูปลูกนะ
โซโซ
เป็นต้นเดียว
โซโซ
นะ
กลายไปบ่
ใหญ่ต้นเดียว
มีต้นเดียวอ้าย
ชื่อมะม่วงพันธุ์หยัง
มันเป็นแสงงามลงก็ยังได้โยดลงแบบเป็นสั้นเป็นสั้น
ร้อยตีมันในไก่นะมันมาตอดของกินนี่ไล่มัน บ่ตีมันก็อย่า
นายน้ำผึ้งบ่
ไล่มัน
งามแบบมะม่วงแบบนี้
อืมฮึ
กูแกะแกนมันออกนั่นมันจึงดก แกะเปลือกมันออกปลูกแต่ในมัน
จักมังม่วงพันธุ์หยัง
มันบ่เกี่ยวกันมันเป็นน้ำปี ปีดกปีบ่ดกหมักใหม่
มักม่วงก็มีหลายพันธุ์พี่น้องเอ้ย อันนี้พากันกินนี่มักม่วงเกษตร
มันก็เซนอัน ภาษาไทยบ่ฮู้บ่ฮู้เอิ้นเจ้าเอิ้นอิหยังภาษาไทยนะ บ้านเฮาเอิ้นหม่องกระเซน
มีอยู่บ่อยู่ไทยอยู่ไทยคือบ่ค่อยมีมะม่วงเกษตร
บ่มี
บ่เห็น
มักม่วงเกษตรมักม่วงกะซอบ่ค่อยมีอ้าย
มันกินซุกบ่ได้เขาบ่เอา
กินสุกบ่แซ่บกินสุกนะมันสุกแล้วมันเป็นอันนะ
เป็น
มันเป็นสารมันสุก
เมื่อเอาเงินไปน้องบงไป
เป็นตาเป็นตา
เป็นคนปลูกบ่หรือว่าเป็นอะไรหรือเป็นแนวนั้น
มากินเงินเอาก็ได้
ประเภทเป็นแนวของมัน
แนวมัน
กะเมื่อกินเงินน้องบงบ่มี
หาหัก หางหน้าตามันน่ะน้อยเป็นตาสีแสบเนาะ
เหลือง
เหลืองแดงคักเลย
รถผ้าไปรถเนาะ
หักบาง
พอดีนะ
หน่วยก็งามแซ่บเหมือนกัน
ยังสิลองเบิดพอดี ไปแม่แดงให้เอาสามหน่วย
อ่ะคือก็ได้ว่าชูจะบ่กินน้ำ
โอ้ โอ้ยอยากกินจะบอกเนาะ เอาไปกินอยู่บ้านเดียว
บ่มีแนวว้าวเด้
จะกินหยัง
ว่าให้เอาเบิด10ก็บ่เอา
พอดีบ่เบิด
บ่เบิดบ่เบิดนี่แหละนี่โอเคเลย
อันนี้พอดีเนาะโอ้โอเคโอเค
โทรศัพท์กด
เขาคิดว่าเขาสิคูดอีกโอ้ยพอแล้ว
กดหับบ่ได้กดวางก็ได้
เอา เจ้านั่นแหละผู้ชาย
สาวแพงบ่กินนะพี่น้องเป็นผู้
คันหับบ่ได้แล้วมันสิว่างได้จังได
ถือกล่อง เป็นผู้บรรยายไปเนาะ
ได้ได้
ได้แบบเปลือกข้างขาวมันกดอะไรบ่ได้
วางก็ได้
เออ แบบว่าไอ้ปุ่มแดงนะ
ปุ่มมันจะเสีย
แม่ปุ่มแดงนะกดถิ่มได้
น่ะนี่แดงตะกี้จูกันบัดนี้อ่ากลางป่า
ฮัลโหล
มันโยดลงมาบ่
แล้วมันก็ทับหัว
สองกระหังมันก็บอกอะไร
ขับเตียง
ข้างกับตาย่านแหละบัด
อิ่มแล้ว
ข้างกระไตงานบ่ เบิ่ง
เบิร์ด
สิเบิดแล้วเหลือแต่หัวผักบัวบัดนี้
สดน้ำ
กินได้ไหม
สิเบิดบัดคือบ่เบิดคือบ่เบิดจักเทื่อคือเอแหยะอยู่
เอากูจงไว้ให้มึงเลย
จงไว้ให้เจ้า
ว่ายังจงไว้นี่นี่นี่จงไว้กล้องนี่ก็พอนี่ การหาเล่มกินโลดน้ำมันก็สดกินบ่โลด
โอ้
เป่าเทิร์นดอกสดน้ำนะ
มันสิไปไวมาซ่าหันแล้วคันให้สดน้
ไปละแล่นว่ามาบัดคานมาบ่
อ่ะก่อน
อร่อยปากลำบากตูดแล้วขนาดนั้น
ครับ
เออมาจะลืม
ยัง
สิเหอเคย
ไปลงเสือ ของบ่ลืม
โอ้ยบักดาวลุง
ไปสิไปลินน้ำของ
อ่ะโก้
เขาบ่ให้เล่นน้ำของ
ติดโรคโควิด
เราจะโรคโควิดบ่ไปหรอก
คัดแม่นมันบ่มีเชื้อโรคโควิดโคโรนามานี่เฮาซุมเฮาไปแล้วมันฮ้อนบัด
ได้ ว่าจะซื้อปลามากินไม่เอาเนาะ
เขาบ่กินปลาคอง อยากตายบ่
อืม
พวกกองเขาสิตาย
สนามปักซองสนามปักซอง
อีหมูอ้วนยัดเป็นห่วงอาวยันอาวตาย
เอาแล้วสิมีคนยอกกันทุนนี่ตาย
ตายตายมึงก็
หกเจ็ดคน
ก็ได้แจกเขาคือเขา
นั่นแหละอยากเห็นรู้อยากกันแล้ว
เขาหมู่กู
กำลังดูไว้
บ่ทันเช้าเมื่อยว่าสิมาตายโควิดนะ
ปังละ
เศร้าเมียสิไปเลี้ยงลูกผู้เดียวนี่กำลังท้องกำลังใจ
ใช่เลยอันทอง
ให้เดินซ้ายแล้วมันบ่มีซ้ายให้เดินเห็นมั้ย
พี่น้องสิได้ปิดคลิปเลยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้อง ช่องนี้ดนๆสิโผล่เทื่อหนึ่งเนาะ
บ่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 
มันบ่มีเวลา
บ่มีเวลา
ไอ้บอลคุณ
สายควันบ่เอาสายควันมึงเห็นงานอยู่แซ่
มีแต่เวลาหยุ่งเวียกพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
เบิร์ดไม่ใช่กับเบิร์ดแซ่บ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายดี
พี่น้องรอแก๊กแซ่สบายดี
เหตุงานยังไง
ไม่ได้ สบายดี
ถ้าสดน้ำ